ไม่ได้เก็บได้ไหม อันนี้ซื้อมา
ได้ได้เก็บรถลูก
เก็บได้นะ เก็บได้นะ เก็บโลด เก็บโลด เขาไม่หวงหวง เขาไม่หวงว่ะ เอาเลย ลุยของจริงเลยเว้ย ของแท้ ไม่เอาโต๊ะไม่เอาเนื้อใหญ่ดิเหลือไหนก็ใหญ่
อันนี้ก็ใหญ่อยู่นะหรือแว่นขยายวะ ที่แน่ๆคือเกี่ยวไม่ได้เฮ้ยยะเฮ้ยยะนี่อืมอุ้ยพี่หมี
อืม มา มาใส่ถุง
อืมพี่หมีนี่นี่นี่อืม
มา มาใส่ใส่ถุง อืมอืมเด็ดมะขามเทศเสร็จ ต่อที่พุทราไปหาแมงมาทอดอีกอันลูกเขียวๆอร่อยนะ
โอ้โหพุทราเต็มต้นเลย นี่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 โอ้โหดกนะครับดก
แล้วพี่ก็กินไม่สุกอ่ะ
ดกนะครับ อืม
มันมีขี้นกไหม
ไม่มีหรอกมีแต่ฝุ่นนั่นแหละโอ้โห
ฮะ
นี่ดกสะล่างเลย พี่วีนี่มันดกเต็มเลย
ไม่ได้ล้างกินเข้าปากไปแล้ว
อืม ไม่ต้อง
พุทราทำไมกลายเป็นมะขามเทศวะ
ว้าวว้าวมิติใหม่
เจออีกแล้ว
ตั้งสุกเลย แดง อืม
อืมเยอะเหมือนกันนะ
อืมเอากิ่งนี่สิ
อ่ะดึงเลยดึงเลยเลย ไม่มีเจ้าของโลกข้างทางเป็นของเรา นี่นี่
หากินตามธรรมชาติ หากินตามธรรมชาติ
ดึงดึงนี่เด็ดให้หมดเลยเนี่ยเดี๋ยวได้ปะ
อืมปุ๊บอืม
มาขโมยพุทราเขาอีกแล้ว
ตาบ้าน
หวังหลังจากไปเด็ด <laughs> มะขามเทศ
ๆนี่วันนี้กินอาหารรสบ้านๆมากเลย มีดักแด้ แล้วก็อะไรนะมะขามเทศ
เด็ดเข้ามางั้น
แล้ว แล้วก็มีพุทรานี่ สดๆจากต้น
ไปเดินต่อไปไปหาต้นไม้ ไปเด็ดไอ้นั่นดีป่ะสะเดาวกันไป เขาบอกเก็บโลด
อุ๊ย อุ๊ยวัวมา
หัวมา
อุ๊ย รู้ด้วยนะ รู้ด้วยนะ ไปผิดทางรู้ด้วยนะ
สรุปว่าเราต้องเดินตามวัวใช่ไหมใส่ถุงใส่ถุงใส่
ลูกใหญ่มาก
โอ้เราได้หลายโลแล้วเราจะรวยกันแล้วหน่อย
อืม
ถ้าพี่เจออยู่ฝั่งโคตร
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ยังไม่เห็นที่วิ่งเลยมองไม่เห็นแถวนี้เกี่ยวได้ไหมเนี่ย
ฝักใหญ่ไหมวัวไป
ภาพชีวิต
ขึ้นกับวัวไป ช่วงเบรกไอเด็ดอย่าเพิ่งหยุดเดี๋ยววัวมันแน่นๆให้
โอ้ยสวยอ่ะตรงนี้สวยสวย.